สวัสดีญาติโยมพุทธบริษัททุกคน นี่คือมวลสารหรือดินเหนียวที่ จะปั้นเป็นองค์พระที่เป็นองค์ตัวอย่าง หรือว่าเป็นองค์ต้นแบบที่จะนำไป ก่อเป็นพระพุทธรูปแล้วก็จะไปตีสัดส่วนออกมาเสร็จแล้วก็ จะขยายทำเป็นพระองค์ใหญ่จำนวนหน้าตัก 49 เมตร ซึ่งตั้งอยู่บนม่อนกระทิง วัดป่าสิริโพคำที่ท่านสสประนอม ถวายที่ดินเพื่อสร้างสถานที่แห่งนี้ เพราะฉะนั้นนี่เป็นการเริ่มต้นที่เอาดินเหนียวมาปั้นเป็นองค์ตัวอย่าง เมื่อได้องค์ตัวอย่างแล้วจึงจะขยาย เมื่อญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายรู้ข่าวคราวอันนี้แล้วก็ หันหน้ามาร่วมด้วยช่วยกันเพื่อสร้างพระพุทธศาสนาให้มั่นคงในแผ่นดินไทยของเรา ทำเป็นพระพุทธเมตตาองค์ใหญ่หรือว่า World Peace Buddha หรือว่าเป็นพระสันติภาพก่อให้เกิดความสงบสุขอยู่ในประเทศไทยของเรา ซึ่งวันนี้จะเป็นวันที่เริ่มปั้น พระองค์ ปฐมหรือว่าองค์รูปเหมือนองค์แบบองค์ต้นแบบวันนี้จะเริ่มต้นนี่คือมวลสารที่คือดินเหนียวที่จะปั้นเป็นพระองค์นั้น เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะเข้าไป สู่โครงการที่จะดูตัวอย่างตรงนั้นสืบต่อไปเจ้าที่อยู่ข้างหลังนี้ก็คือดินเหนียวที่สำหรับ ปั้นพระต้นแบบในการสร้างพระพุทธรูปพระพุทธเมตตาองค์ใหญ่ที่สุดในโลก มีจำนวนหน้าตัก 49 เมตร ซึ่งสร้างอยู่ที่บนม่อนกระทิง วันนี้คณะช่างมาจาก กรุงเทพมาจากทั่วสารทิศที่มา ดูแลในการปั้นพระพุทธรูปองค์แบบหรือต้นแบบในการที่จะขยายเป็นองค์ใหญ่ซึ่งทำเป็นหน้าตัก 2 เมตร ที่จะเริ่มปั้นวันนี้ แล้วก็ปั้นเป็นตัวอย่างแล้วพระพุทธรูปองค์นี้เมื่อปั้นเสร็จออกมาแล้วเนี่ยจะไปแกะทำเป็นต้นแบบแล้วก็ขยายส่วนแล้วก็สร้างเป็นพระพุทธเมตตาองค์ใหญ่ที่สุดในโลกในขณะนี้ เพราะฉะนั้นสวัสดีญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายญาติโยมพุทธบริษัททุกคน พวกเราต้องหันมาร่วมด้วยช่วยกันในการสร้างประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนาครั้งยิ่งใหญ่ในประเทศไทย พระพุทธเมตตาองค์ใหญ่ที่สุดในโลกองค์นี้ประดิษฐานอยู่ที่วัดป่าสิริโพคำ ม่อนกระทิงอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาประเทศไทย สำหรับญาติโยมพุทธบริษัทที่อยู่ต่างประเทศ ที่อยากมีความประสงค์จะร่วมด้วยช่วยกันในการสร้างพระพุทธเมตตาสันติภาพในประเทศไทยในครั้งนี้ ถ้ามีความประสงค์จำนงหมายที่จะร่วมด้วยช่วยกันบริจาคก็สามารถติดต่อตามได้ในเบอร์บัญชีที่ออกไปในเว็บทั้งหมด ขออนุโมทนาสาธุเวลานี้มีญาติโยมพุทธบริษัทข้างหลังไม่มองเห็นยืดขึ้นหน่อย ยืดขึ้นหน่อยเพราะว่าข้างหลังมองแล้วก็ญาติโยมที่ จะร่วมด้วยช่วยกันก็สามารถบริจาคได้ตามเว็บต่างๆทางวัดเราเปิดรับบริจาคตั้งแต่1 บาทเป็นต้นไปตั้งแต่1 บาทขึ้นไปตามแต่กำลังศรัทธา ญาติโยมไหนยังมีความประสงค์จำนงหมายที่จะร่วมด้วยช่วยกันในการสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีก็เชิญได้ตามบัญชีธนาคารสืบต่อไปอนุโมทนาสาธุขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญขอให้พระพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า สถิตมั่นสถาพรอยู่ในโลกนี้ตลอดกาลละนานเทอญ นี้เป็นวันสำคัญทางประวัติศาสตร์ของพระพุทธศาสนาที่ หลวงพ่อและรวมกับคณะช่างช่างนี่ชื่ออะไร
ช่างสุบรรณครับ
ช่างสุบรรณ
นพดล
นพดล
ชื่อสุขครับ
สุข
แอ
แอ
กิจครับ
กิจครับทั้งหมดนี้คือเป็นต้นฉบับของการที่จะเริ่มต้น พระต้นแบบพระพุทธเมตตาต้นแบบที่หลวงพ่อจะสร้างทั้งหมดหน้าตัก49 นิ้วไว้ยังวัดป่าสิริโพคำ
49 เมตรครับ
ม่อนกระทิง49 เมตรนะ49 เมตรแล้วก็วางที่วัดป่า สิริโพคำวันนี้จึงเป็นวันที่เป็นปฐมฤกษ์ที่จะสร้างปั้นองค์ต้นแบบในการที่จะขยายสร้างเป็นพระองค์ใหญ่ซึ่งมีจำนวนช่างอย่างที่กล่าวมาแล้ว ในเวลานี้ทางวัดเราจะมีฤกษ์งามยามดีเราจะเริ่มจาก 8:09 น.เมื่อ 8:09 น.แล้วหลวงพ่อจะยกดินนี้มาวางเป็นปฐมฤกษ์ก่อนเสร็จแล้วก็พระคุณเจ้าก็ยืนชยันโตรอบ นี่คือประวัติศาสตร์ของพระพุทธศาสนาในเมืองไทยที่ หลวงพ่อจิ๋วหรือพระโพธินันทมุนี จะได้สร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่เป็นองค์แรกในพระพุทธศาสนาที่เป็นองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ของพระพุทธเมตตา ดังนั้นก็จะเริ่มปั้นเป็นองค์แบบในวันนี้ เมื่อปั้นองค์เป็นองค์แบบเสร็จแล้วก็จะนำองค์แบบตัวอย่างนี้แหละไปแกะ แล้วก็คำนวณออกมาว่าเราจะทำ49 เมตรนั้นจะต้องคำนวณออกจากองค์นี้กี่ชิ้นรวมทั้งหมดกี่ชิ้นชิ้นละใหญ่เท่าไหร่ เมื่อได้จำนวนชิ้นแล้วก็เมื่อปั้นเป็นโครงสร้างเสร็จแล้วเทเป็นโครงสร้างเสร็จแล้วก็ คิดว่าคงเอาไปแปะ แปะแล้วก็ฉาบต่อเพื่อให้เป็นองค์พระตามความต้องการของพวกเราทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันหนึ่ง ที่พวกเราและญาติโยมพุทธบริษัททั้งประเทศทั้งในประเทศและต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศ ทางสหรัฐอเมริกาประเทศทางยุโรป หรือชาวพุทธที่อยู่ทั่วโลกให้ทุกคนน้อมจิตตั้งใจร่วมกันสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ไว้เป็นเครื่องหมายแห่งความเมตตาธรรมเป็นเครื่องหมายสัญลักษณ์แห่งสันติภาพ ธรรมในพระพุทธศาสนาในประเทศไทย จึง บันทึกภาพนี้ไว้เป็นอนุสรณ์เป็นที่ระลึกเป็นประวัติศาสตร์เมื่อสร้างพระองค์นี้เสร็จแล้วก็จะเอา เทปวิดีโอนี้ไปเปิดเป็นประวัติศาสตร์ของการสร้างพระพุทธรูป องค์นี้ขึ้นตามลำดับไปขออนุโมทนาสาธุการกับญาติโยมพุทธบริษัททุกคนที่เสียสละจตุปัจจัยร่วมด้วยช่วยกันในการสร้างพระพุทธรูปในครั้งนี้ที่1 มีนาคมเหลือเวลาอีกกี่เดือน
1 มีนาคม1 มีนาคมเหลือเวลาอีก 3 เดือน
3 เดือน
ครับ
3 เดือนกว่า4 เดือน
ครับ
ในเวลา 3-4 เดือนนี้ พวกช่างจะเตรียมเหล่านี้ทันไหม
ผมคนทำงานเร็วเพราะพรุ่งนี้เย็นผมให้นิมนต์หลวงพ่อมาตรวจงานเลย
พรุ่งนี้เย็นเสร็จ
ครับ
องค์นี้
ครับ
แล้วเสร็จองค์นี้แล้วทำไงทิ้งหรือองค์นี้หรือเก็บไว้
ถอดพิมพ์ครับใช้ซิลิโคนหุ้มครับเป็นไฟเบอร์หุ้มแล้วก็ดึงบล็อกออกแล้วก็เรามีบล็อกอยู่แล้วเราก็ไปหล่อเป็นไฟเบอร์อีกทีหนึ่งแล้วส่วนอันนี้ก็คือต้องแกะออกทิ้งไปเลยเพราะเรามีบล็อกแล้ว
แยกทิ้งไปเลย
ทิ้งไปเลยครับเพราะเรามีบล็อกแล้ว
อ้าวแล้วไม่เสียดายเหรอ
คือมันจะเป็นต้องทุบเพราะถ้าไม่ทุบมันก็ดึงออกไม่ได้
อ๋อ
แต่เรามีพิมพ์แล้ว
เป็นพิมพ์เดียว
ทีนี้เรามีพิมพ์แล้วเราสามารถหล่อมันได้ กี่องค์ก็ได้
กี่องค์ก็ได้
ครับ เราท้องเหลืองเราอะไรได้หมด
ที่รออะไรที่มันถูกหน่อยแล้วก็ทำได้เยอะที่สุดอะ
ไฟเบอร์จะถูกกว่า
ไฟเบอร์นี่ทนไหม
ถ้าอยู่ในร่มทน
ถ้าเรา จะทำเป็นไฟเบอร์ให้ทน แล้วให้ได้49องค์ เนื่องจากจะบริจาคไปตามวัดสำคัญต่างๆ49วัด
ครับ
แล้วให้เป็นพระพุทธเมตตา องค์นี้49วัดเพื่อแจกจ่ายไปเป็นสักขีพยานว่าองค์นี้เนี่ยองค์ต้นแบบมันอยู่ที่นี่ หรือบางทีอาจจะทำเป็น949อะไรอย่างนี้แจกไปทั่วประเทศไทยเรา
เป็นไฟเบอร์ก็ดีจะได้ประหยัด
เป็นไฟเบอร์จะได้ขยับขยายไปยังวัดต่างๆ ตัวไฟเบอร์มันจะทนไหมเนี่ยทนเนาะ
ถ้าอยู่ในร่มทน
และถ้าไม่อยู่ในร่มก็ลำบากแต่ถ้าทำเป็น
ของ
ทองเหลืองก็คงจะแพงมาก
ต้นทุน เป็นตารางขึ้นมา
ฮะ
เป็นล้านขึ้นอ่ะ
ล้านบาทเหรอ
ครับเหลือจะแพง
นั่นน่ะสิแล้วก็
ไฟเบอร์ถูกกว่าเยอะ
โอ้โหแล้วอันนี้เป็นองค์เท่าไหร่ถ้าทำเป็นไฟเบอร์ตกประมาณ
ก็ เดี๋ยวต้องคำนวณอีกทีนึง
ต้องคำนวณอีกทีหนึ่ง
ถ้าหล่อหลายองค์ก็จะลดให้หลวงพ่อ
อ๋อไม่มีการลดการเพิ่มหรอกมีช่วยกันทำเกิดมาชาตินี้พวกเธอโชคดี
นะ
มีโอกาสได้สร้างทนุบำรุงพระพุทธศาสนาแต่เนื่องจากว่ามีลูกเมียต้องกินต้องใช้เงิน
ครับ
แล้วก็ต้องรับเงินไปด้วย แล้วอันไหนที่พวกเราจะร่วมด้วยช่วยกันเสียสละกับหลวงพ่อสร้างพระพุทธศาสนาไว้ในชาติพวกเราก็ร่วมกันเนาะ ไม่เห็นสามอย่างหนึ่งจะไม่เห็นแก่ได้ สองไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อย สามก็ไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นทุกอย่างคือดวงจิตดวงใจเรามาล้อมเป็นอันเดียวกันร่วมกับหลวงพ่อสร้างด้วยแต่เนื่องจากเราต้องอยู่ต้องกินต้องใช้ต้องทนุบำรุงครอบครัวตัวเองด้วยจึงรวบรวมจตุปัจจัยของญาติโยมแบ่งปันกันทั้งหมด แล้วหลวงพ่อได้อะไรอ่ะ ตอบสิ หลวงพ่อก็ได้บุญ
ได้บุญ
หลวงพ่อได้บุญได้บารมีแล้วชาติได้อะไร ชาติก็ได้ความร่มเย็นเป็นสุขในชาติเพราะพระพุทธรูปองค์นี้ชื่อว่าพระพุทธเมตตา
โพธิยามุเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเทเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาสัตตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจะสุเยตังพระมจาริสุปนาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปนาคินังปนาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัตวานลพันตันเต ปทาคิเน
อีกรอบหนึ่งตามจุด
ชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังทวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพบุทธานังอาคัมปันโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโม โตจะสุเยตังพระมจาริสุปทังคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทังคินังปทังคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทังคินาปทังคินานิกัตวานลพันตเตปทังคิเนชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหติชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัมมบุทธานังอาคาปันโตปโมทติตุนาคาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทังคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทังคินังปทังคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทังคินาปทังคินานิกัตวานลพันตเต ปทังคิเน